มันน่ารักอ่ะมันต้องมีอ่ะ700ชาวอูกากา
ไม่ใช่
ทำไมมันหายไปชิ้นหนึ่งวะพิมพ์ไปแล้วไอพิมพ์เรียกว่าครับ
สวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang
วันนี้เรามีของเล่นมา คือพอเดินอ่ะผมไปเดินห้าง คือตอนนี้ในห้างอ่ะเขามีบูธของเขาเรียกว่าเป็น shop ของเลโก้เลยแล้วก็เดินเจอเนี่ยผมชอบมากเลยอ่ะเนี่ยไอตัวนี้
อ่า เจออันนี้มา
<laughs> ร่างอวตารของเจคใช่ไหมมันน่ารักอ่ะมันต้องมีอ่ะและราคามันไม่ได้แบบแพงมากด้วยนะ
อ๋อเจ๊
กล่องนี้เท่าไหร่ครับ
700
มีสองตัวด้วยใช่ไหม
ใช่มันได้2ตัวตัวคนอ่ะมี
อ่ามีรถเข็น
เป็นรถเข็นด้วยอ่ะแยกกันได้อ่ะเห็นป่ะแบบอย่างเงี้ยน่ารักเนี่ยให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยนะ เนี่ย
นึกยังไงซื้อเนี่ย
มันน่ารักนะ
พี่มิ้งกับเป็นพวกแพ้ของมุงมิง
เมื่อคืนเขาส่งมาให้ผมดูเลโก้
ไอ้หน้าเวนส์เดย์มึงอะนะที่กูทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะอันนั้นห้ามครับอันนั้นห้ามครับ
จริงๆอะเลโก้อะไม่ใช่เป็นของเล่นเด็กส่วนหนึ่งที่เด็กเล่นก็จริง
อ่า
แต่ส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็น collector นะงานบางชิ้นนี่คือตัวเลโก้ที่เป็นตัวละครตัวเล็กอย่างเงี้ยบางชิ้นเนี่ยตัวแค่เนี้ยเป็นแสนก็มีนะใช่
ผมเคยเห็นว่าบอกว่าเวลาใครเขาบางทีเขาจะออกแบบอะไรเงี้ยเขาจะใช้เลโก้ไปจำลองก่อนหลาย
คือเลโก้ก็มีแบบหลายแบบอะตัว limited บ้างตัวอะไรเงี้ยอย่างสายมาเวลก็จะมีแบบเยอะอยู่
อื
มาเวล DC อะไรอย่าง
ม
ผมเคยเห็น
เงี้ย
Star Wars
ใช่ Star Wars ก็มีตัว limited ตามขายตามงานแบบ Comic Con อะไรเงี้ยก็พวกตัวหายาก
อืมก็เป็น เลโก้ที่
แกะดูก่อนแกะดูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แกะให้ดูก่อนแล้วกันอ่า
นี่แบบว่าจริงๆคุณเม้งก็ไม่ค่อยแกะนะครับเวลาซื้ออะไรเขาจะ
ใช่ผมก็ไม่ค่อยแกะ
สายดองเหมือนกัน
ขายดองเหมือนกันแหละ
พี่มิงก็สายดองเหมือนกัน
เนี่ยเป็นเอ้ยน่าจะคู่มือแยกแต่ละตัวเลยมั้งอันนี้ผมไม่เคยต่อเลยนะก็จะมีเบอร์บอกว่าเป็นห่อที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยห่อที่2ก็จะเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย
วีลแชร์
มีบอกอันนี้เขาก็จะมีคู่มือให้อีก
คู่มือ
คู่มือของตัววีลแชร์
อันหนึ่งเป็นของตัว ใช่ โอ้คู่มือมันก็ต่อยากเหมือนกันนะ
ผมเข้าใจว่ามันเป็นของเล่นเด็กทำไมมันต่อยากอะ
เนี่ยมันมีบอกอยู่เลยว่าอันนี้คือซองที่1นะหน้าซองเขาก็จะมีบอกเขียนบอกใช่ว่า
อ่า อ่า มีตัวเลขบอกกำกับอยู่ว่าเป็นของเวอร์ตัวหนึ่ง
อันหนึ่ง ก็จะมี2อัน
อ่า
2ก็จะมี2อันอย่างนี้
อืม
ก็มีแบบลายต่อให้อะไรเงี้ย
เผลอๆมันยิ่งกว่ากันดั้มอีกนะ
รู้สึกท้อใจกว่านิดนึงอ่ะใครเคยต่อเลโก้และเคยต่อกันดั้มด้วยผมอยากรู้ว่าความต่างหรือความยากง่ายมันต่างกันมากแค่ไหนฮะยังไงเดี๋ยวคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะฮะ
เรามาต่ออูกาก้าไหม
ได้ต่อเลย
เออต่อสีฟ้าดีกว่าผมว่ามันน่าจะต่อง่ายกว่า
เออ
เอางี้ดีกว่าระหว่างที่ผมต่อเนี่ยพวกคุณลองเล่าเรื่องอวตารให้ท่านผู้ชมกันดีกว่าว่าตอนนี้หนังกำลังจะเข้านี่
หนังมันจะเข้าภาคสอง
ภาคสองนี่คือเลโก้ที่ผมเพิ่งสังเกตเห็นเลโก้ตรงปุ่มเนี่ยมันจะมีปั๊มยี่ห้อเลโก้นะคือดูของแท้ของเทียมมันดูอย่างนี้เลยนะ
อะไร
ดูเลยว่าของแท้หรือของจีน
อ๋อ
คุณเล่าเรื่องอวตารคือผมจำไม่ได้แล้วตกลงเรื่องมันคืออะไรวะ
กลุ่มมนุษย์เนี่ยต้องการจะขึ้นไปหาทรัพยากรบนดาวแพนโดราแต่ด้วย
แต่มนุษย์ขึ้นไปแพนโดล่าไม่ได้ใช่ไหม
คือสภาพอากาศมันไม่เหมือนกับโลก
ชาวตัวสีฟ้านี่คือเอเลี่ยนนั่นแหละใช่ไหม
เขาอยากเขาเป็นเอเลี่ยนชื่อชาวนาวีป่ะ
ก็ ใช่ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่
ชาวอูกากา
ไม่ใช่กูกล้าอะไรเราต่อไปนิสัยมนุษย์อะนะพี่กีนะก็เริ่มโลภใช่ไหมมันมีอยู่คนหนึ่งอะ
ที่เหมือน ที่เหมือนแกเฮี้ยบจัดๆอ่ะเออ
แล้วเหมือนจะไปมีปัญหาอะไรกับ
แล้วแกก็อยากได้ทรัพยากรมากๆยึดมาให้โลกให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็หวังดี
เขา ก็หวังเพื่อให้มนุษย์โลกได้อยู่ต่อได้
แต่ส่วนชาวตัวฟ้าเขาก็
ก็บ้านเขา
นี่บ้านกูอะ
ก็บ้านเขาอีกแหละ
ตัวพระเอกเนี่ยเขาเป็นทหารมาก่อนใช่ไหม
ถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะจริงๆแล้วเจคอ่ะคือเป็นน้องชายของคนที่เป็นหุ่นอวตาร อวตารจริงๆที่เอามาทำเนี่ยเป็นร่างของพี่เขาทำมาก่อน
เฮ้ยต่อง่ายกว่าที่ผมคิดนะ
มีเพื่อนผมอะเล่าให้ผมฟังว่าที่เป็น uncut อะ
คนที่ชื่อวิทย์เหรอ
ไม่ใช่วิทย์นี่ยังไม่ติดต่อผมมาเลยนะนี่ถ้าวิทย์อยู่นะคุณไม่ได้ต่อแน่ก็จะลองเคี้ยวครับ
ยังลบเล
ผมอยากรู้จักคนที่ชื่อวิทย์มากเลย
โก้เนี่ย
อวตารที่เป็นแบบ uncut อะมันจะเหมือนกับฉายมาก่อนอะก่อนที่เอ้ยว่าเจคเขาจะพิการอะมันจะเป็นยังไงเหมือนเขาเคยเป็นทหารหรือเคยเป็นรบหรือไปอะไรมาก่อนหรือว่า
อันนี้มันเลยถึงไหนวะเนี่ย อ๋ออันนี้
อืม
มีเรื่องอะไรสักอย่างในบาร์มั้งหรืออะไรไม่รู้แล้วทำให้เขาต้องพิการอะ
เจเขามีรถสกูตเตอร์ส่วนตัว
เขามีวีลแชร์
ตอนเด็กเราเคยเล่นอ่ะแล้วเราเอาใส่จมูก
เอาวีลแชร์ใส่จมูกนะ
เอาวีลแช
<laughs>
ร์
เลโก้เนี่ยเราเคยต่อตอนเด็กแล้วเราเอาใส่จมูก
จมูกขนาดไหนเนี่ย
เอาออกได้ไหม
เอาออกไม่ได้
ไปโรงพยาบาล
ใช่
เฮ้ยผมเคยเล่าไปยังผมเล่นเกมกดอะที่เป็นห่วงอยู่ในน้ำเอาห่วงเข้าอะแล้วผมดูตลกผมเห็นเขาเอาตะปูยัดอะแล้วเอาออกอีกข้างหนึ่งผมก็เลยถอดไอ้จุกเกมนั้นออกมาก็ยัดเข้าจมูกตัวเองไปเลยเอาไม่ออกต้องไปโรงพยาบาลไปคีบออก
เออ
ทุกคนต้องเคยมีประสบการณ์แบบนี้
คนต้องมีอะ
ไม่มี
ไรพิสดารแต่สุดท้ายแล้วอวตารเนี่ยเขาจบยังไงนะเหมือนคล้ายๆว่าพระเอกเขาอยู่ในร่างนั้นตลอดไปใช่ไหม
เขาขึ้นไปหาเลยนะหาทรัพยากรเหรออะไร
กลุ่มพระเอกกับเพื่อนที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มชาวนาวีอะคือเข้าไปตอนแรกเพื่อเป็น spy ว่าเป็นสาย
คือจะไปเอาของของเขาว่างั้นน่ะ
กลายเป็นเห็นใจเขา
ใช่แต่กลายเป็นอยู่มาแล้วเห็นใจเขาแทน
ดูอวตารตอนนั้นอะอยากดูภาคสองไวๆนะก็คิดว่าเขาจะไม่ทำละจนสุดท้ายนะโผล่มาตอนนี้
ผู้กำกับเรียกว่าใครนะเจมส์คาเมรอน
เจมส์คาเมรอน
เขาบอกว่าเทคโนโลยีนะตอนนั้นน่ะการเล่นการ
มันทำได้ประมาณนี้
มันทำได้ยังไม่ดีพอถึงจุดที่เขาโอเคกับคุณภาพที่มันจะออกมา
ขอดื่มน้ำก่อน
ตรงนี้พออยู่เดี๋ยวค่อยรีซูมนะ <laughs> ด้วยความที่ผมเป็นเด็กเกมย้อนกลับมาอย่างไบโอเนี่ยไอชินจิมิคามิตอนแรกที่เขาอยากทำเขาอยากทำให้มันเป็นมุมมองเหมือน Counter Strike นะเป็น first person
เขาอยากทำ first person
แต่ด้วยเทคโนโลยีของเครื่องเพลย์สมัยก่อนมันทำไม่ได้ขนาดนั้นเขาเลยต้องมาทำเป็นมุมมองของแบบแทงเขาเป็น
ใช่ เป็น CCTV
ใช่เป็นมุมมองมุมกล้องวงจรปิดแทน
ไหนๆพี่กี้ก็พูดแล้วผมขออนุญาตเลยอยากดูผมกับพี่กี้ถกกันเรื่อง
มุมมอง
Resident Evil หรือ Biohazard ไหมคอมเมนต์มานะตัวผมเองก็คิดว่าสำหรับเวลา12ปีมันคุ้มนะเพราะว่าภาคแรกเขาการันตีไปแล้วว่าในณเวลานั้นเขาใช้สุดทุกอย่างอะ
ใช่ใช่
12 ปีแล้วเหรอวะ ทำไมมันหายไปชิ้นหนึ่งวะ
ใช่
ไม่มีใครจับของคุณนะ
เออนี่
นี่ครับเพื่อน
น้องมีขาแล้ววะ
มาแล้ว
น้องโตแล้วอะ
สรุปเรื่องอวตารจบแล้ว
เวลามันผ่านมาเนิ่นนานมากผมก็กับพี่กี้ก็อาจจะไม่ได้จำอะไรมันได้ขนาดนั้นนะแล้วคือจำได้แค่ว่าตอนจบคือพระเอกมันกลายเป็นตัวฟ้านี่ไปเลยจริงๆอ่ะโดยที่มันไม่ต้องไป
อ่า
เอาแล้วร่างนั้นของเขาอะร่างมนุษย์ของเขาอะ
เข้า ไม่รู้จำไม่ได้
แล้ว
จำได้ว่าเขาเป็นไอ้นี่ไปแล้ว
จำได้แต่ว่าเขาถ่ายจิตวิญญาณไปลงที่ตัวอวตารเลย
ประมาณนั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะมันเลือนลางเหลือเกินผมกับพี่กี้จะต้องไปดูภาคแรกหรือความทรงจำมันบางทีมันก็เหนื่อยนะพี่เวลาดูหนังอะไรที่ลืมแบบภาคต่อมาช้าต้องกลับไปดูภาคแรกซ้ำก่อนอะอย่างตอน
โอเวนเจอร์เนี่ยผมดูเป็นร้อยรอบ
นี่เป็นนี่สไปเดอร์แมนดูประมาณ 4 รอบในโรงอ่ะ
โอ้โห
ชอบจัดอะยุคที่เราพูดกันคราวที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องร้านเช่าหนังใช่ไหมผมเช่าเรื่องนี้บ่อยมากเลย Dawn of the Dead อะจนร้านเขาเจ้าของร้านก็สนิทกันใส่กล่องยกให้ผมเลย <laughs> ผมสามารถท่องบทเรื่องนี้ทุกคนฟังได้นะ Jurassic Park ภาคแรกผมก็ท่องได้
โชว์ได้โชว์สักท่อน
เมืองอัมพันธ์สาธารณรัฐโดมินิกัน
เหมืองอำพัน สาธารณรัฐโดมินิกัน
เขาก็สาวไอ้แท่นไม้มาไอ้ท่านทนายผมจำชื่อเขาไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่าถ้าเป็นภาคไทยจะบอกมาก็ทนายจอมยุ่ง <laughs> แต่ฉากที่ผมชอบสุดในเรื่องนะนี่นอกเรื่องใน Jurassic Park ภาคแรกอะผมชอบตอนที่เดนิสเขาเป็นเอาไปรับกระป๋องอะ
อืมอืม
แล้วเอาเงินจากดอสันแล้วเขาก็ไอ้ดอสันบอกอย่าเรียกชื่อได้ไหมอันนี้ก็โยดอสันดอสันนี่คนนี้ชื่อดอสัน
อย่าเรียกชื่อฉันสิ
ดอสัน ดอสัน ดอสันมาถึงแล้ว ไม่เห็นมีใครสนใจเลย
เสร็จแล้วชาวอูกากาของผมนี
คนไม่ใช่ชาวอูกาก้าคุณเรียกเขาดีๆดิ
่
ขออนุญาตดื่มน้ำหน่อยครับสปอนเซอร์เข้าได้นะครับเข้าหน่อยนะครับ
อะไรครับผมคุณดื่มอะไรครับ
ถ้าสนใจก็เข้าได้นะครับ Hobby Gang รับครับ
ครับ
เจ้าอื่นก็ได้ครับเป็นไงบ้างหลังจากลองต่อแล้วความรู้สึก
ต่อยากไหม
คือตอนแรกดูคู่มืออ่ะมันเหมือนจะงงนะ
พอชิ้นมันเล็กด้วยเลยด้วยไง
ไม่เคยต่อไง
อ่า
ไม่เคยต่อแล้วก็แบบเหมือนเอ้ยต้องต่อเป็นชั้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 นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าดูตามคู่มือเรื่อยๆอ่ะถ้าดูดีๆอ่ะ
ก็คือมันก็เป็น layer ชั้นของมันต่อตาม
ง่ายแต่ถ้ามันชิ้นใหญ่ซับซ้อนกว่านี้มันก็อาจจะยากกว่านี้อะไรเงี้ย
ถ้าเกิดวันหนึ่งเราต้องไปต่อเป็นฉากใหญ่ๆแบบเรือไพเรต
ใช่เลโก้เป็นรถอ่ะมันจะมี
อ่า
mechanic ข้างใน บางคันสามารถใส่มอเตอร์ไฟฟ้าแล้วแบบมี
อ่าอ่าอ่าผมเคยเห็นของเพื่อนอยู่
เฮ้ย อันมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เคย
เคยเห็น
ครับขับเลยแบบรถบังคับเลยอ่ะ
เห็นนะ ต่อทำเป็นไฟอย่างนั้นอะไรเออ
เคยเห็นแต่ของร้านที่เขาต่อแบบใหญ่ๆไม่มันเป็นเอง
ขอทำหน้า reaction แบบทีกี่เด็ก
เป็นเอกธรรมชาติ First impression คือโอเค
เออ เอ้ยดีดีดีรู้สึกเอ้ยโอเคว่ะ
ชอบ อ่ อย่างที่บอกพวกนี้เขาชอบแนวนี้อยู่แล้ว
ตัวใหญ่ๆผมก็มี
ไอตัวไซเบกบึ้มของเขาอะถ้าเอามาแกะผมว่าต่อทั้งวันก็ไม่เสร็จหรอกแต่ละตัว
ผมไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นมีออกไปบ้างแล้ว
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ปล่อยไปบ้าง
บางทีมันไม่มีที่วางอะไรเงี้ย
ประเด็นคือไม่มีที่วางก่อนหน้านี้เคยหาซื้อบ้านนะซื้อมาทำไมซื้อมาวางของเล่นนะ
นี่เขาอีกหน่อยเขาเปิดพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะ
ต้องให้เพื่อนๆสนับสนุนช่อง Hobby Gang ด้วยนะครับ
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะคะ
ถ้าเพื่อนๆอยากดูพิพิธภัณฑ์ของเล่นของผมเนี่ยเพื่อนๆสนับสนุนได้โดเนทกันได้
โดนเห็นได้
นะครับท้ายก็ประมาณนี้นะแล้วเรื่องอวตารเรา
เล่าไปเกิน
เล่าไปเกริ่นๆแล้วแล้วเตรียมกันไปดูกัน
ๆสี่นี้วันแรก
กี่ปีนะเรื่องนี้กี่ปีนะจากภาคแรก
12 ปี12ปี
12 ปี
52
2552 ปีนี้63เอ้ย 665ก็13
65
ปีภาคแรกนี่คือ Iron Man ภาคแรก
อวตาร52ใช่ไหมไอรอนแมนภาคแรกเก่ากว่า
มาเวลอ่ะเขาปู timing อ่ะของแต่ละเรื่องอ่ะ
เขาค่อยๆหยอดมา
มันมีอาวุธที่เป็นของ Star Industry อ่ะอยู่ใน The Incredible Hulk แล้ว
ใช่ครับ
Incredible Hulk The Incredible Hulk
ตอนจบไปนี่ไงเป็นโทนี่สตาร์กมาชวนไปไหนกันอ่ะเจ็
ไม่ตอนจบ Incredible Hulk มันเป็น Wolverine ใช่เหรอมันจะเป็นของ
ไม่ใช่
Fox อยู่อ้าวแล้วใครที่ Wolverine มันโผล่มาตอนท้ายวะ
ไม่ใช่คุณจะเถียงนี่
เดดพูลหรือเปล่า
หนังมันนานมากแล้วนะเทคโนโลยีที่สร้างหนังอะเจ๋งมากเลยเนาะ
ผมสังเกตรอยตีนกาบนหน้าของนาตาชาตลอดเลยแต่เขาก็ยังสวยสำหรับผมอยู่ดีนะ
แต่ผมก็ไม่ได้ดูนาตาชาอะไรผมดูอลิซาเบธโอเซนเป็นหลัก
กูสาเป็นเข็ม มาทับลาย สนุกกันมามากแล้วนั่งโม้นั่งเมาส์กันนะ
ใช่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจคือจริงๆอ่ะการกด
ใช่
Subscribe ให้เราเนี่ยมันสำคัญต่อพวกเรามากก็อย่าลืมสนับสนุนให้พวกเราด้วยนะครับ
ใช่ หรืออยากให้พวกเราแบบรีวิวแบบแนวไหนหรือแบบเรื่องไหนเงี้ยก็แนะนำมาใต้
ใช่ใช่
แนะนำมา
คอมเมนต์
ใช่
ได้ครับ
ได้
ใช่
พวกเราอ่านทุกคอมเมนต์ก่อนจะจากกันไป ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกับเราเพราะพวกเราคือ Hobby Gang
ฮอบบี้ กัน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 
สวัสดีครับ